สวัสดีครับเจมาโตมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับการอธิบายกิจกรรมฟรี ความจริงน้องๆน่าจะเห็นแล้ว เนื่องจากว่ากิจกรรมตัวนี้ก็ preview ไปนานมากๆแล้วนะครับ preview ล่วงหน้าประมาณสองอาทิตย์อะ เออมีเวลาให้ทำเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งของฟรีที่จะแจกในกิจกรรมนี้ต้องบอกว่าเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ชิ้นนะครับ นะเป็นของสิบชิ้นแล้วก็เป็นบัตรต่างๆอีกสามชิ้นด้วยกันนะซึ่ง คุ้มไหมก็ก็ของฟรีอ่ะใครที่จะไม่เอาก็แล้วแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ใครที่จะเอาก็เนี่ยเห็นไหมกิจกรรมเพื่อรักนักสะสมนะครับทำภารกิจรายวันสำเร็จรับโทเค็นนะนี่ ความจริงถ้าน้องอยากรู้ว่าฟรีบ้างนะครับน้องก็มาไล่ดูพวกกิจกรรมนะน้องก็จะเจอนะครับเนี่ยกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับอันไหนฟรีก็ลองกดเข้าไปนะรวมไปถึงด้านขวาด้วยนะตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมฟรีที่มาเรื่อยๆนะครับเนี่ย เออรับได้สามกล่องไปรับไปของฟรี นะ ทีนี้มาดูกิจกรรมวาเลนไทน์ดีกว่ากิจกรรมวาเลนไทน์ก็จะแจกอะไรที่จะเป็นสีชมพูชมพูเข้ากับเทศกาลแห่งความรักนะครับส่วนใครไม่มีความรักก็ไปหาซะนะครับกิจกรรมวาเลนไทน์นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่จนถึงยี่สิบนะครับบางทีน้องเห็นตัวกิจกรรมน้องเอ้ยทำไมทำไม่ได้พี่อาร์ตน้องดูด้วยนะครับถ้ามันเขียนคำว่าตัวอย่างอยู่คือมันเป็นมาให้ดูก่อนแล้ววันที่กิจกรรมเนี่ยก็ดูตรงนี้เห็นไหมบอกว่าเริ่มสิบสี่ถึงยี่สิบตอนที่พี่อัดคลิปเนี่ยวันที่ห้านะครับเพราะฉะนั้นมันยังทำไม่ได้ นะบางคนชอบงงไงพี่อาร์ตกิจกรรม bug กิจกรรม bug ไม่ bug น้องอ่ะ bug นะ งงก็เกินนะครับนี่ของกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับก็จะมีทั้งหมดนี่ตามนี้นะครับ โอ้มีปืนด้วยนี่หว่าลืมไปมีปืนถาวรด้วยนะซึ่งแจกยังไงบ้างนะครับแจกยังไงบ้างขอเปิดโพยก่อนนะ เริ่มจากกิจกรรมตัวล็อกอินรับปืนถาวรแล้วกันนะครับกิจกรรมล็อกอินรับปืนถาวรเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่วันที่เท่าไหร่นะ วันที่เท่าไหร่นะฮะแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ อ๋อหาไม่เจอ หาไม่เจอ หาปืนถาวรไม่เจออยู่ไหนวะ น่าเจอแล้วนะครับกิจกรรมรับปืนถาวรเนี่ยจะเริ่มแต่วันที่ห้านะครับอันนี้จะมาเร็วหน่อยไปจนถึงวันที่สิบเก้านะครับก็เพียงแค่น้องเข้าเกมมานะเข้าเกมหนึ่งวันได้ตั๋วสุ่มตู้โกเข้าเกมสามวันได้ตั๋วสุ่มตู้ diamond นะครับตั๋วสีฟ้าเข้าเกมห้าวันได้บัตรคราฟแลนด์นะเอาไปสร้างห้องกับเพื่อนได้แล้วก็ถ้าเกิดเข้าเกมครบแปดวันเนี้ยจะได้ตัว ตัวนี้นะครับ skin ปืนตัวนี้ซึ่งบวกระยะแล้วก็ magazine ลดความเร็วในการ reload นะอันนี้ก็มีเวลาให้ตั้งแต่วันที่ห้าไปจนถึงวันที่สิบเก้าอ่ะนานมากนะครับประมาณสองอาทิตย์ขอแค่เข้าเกมแค่เจ็ดวันเท่านั้นก็พอเอ้ยแปดวันเท่านั้นก็พอก็จะได้ของไปแล้วครับมันกิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมที่สอง คือกิจกรรม คนคลั่งรักนะ แต่มันต้องเอาวาเลนไทน์เพื่อนรักนักสะสมไปแลกคือน้องจะเล่นกิจกรรมเพื่อเก็บโทเค็นนะครับ อ่าเข้าเกมมาได้หนึ่งโทเค็นเล่นกับเพื่อนได้หนึ่งโทเค็นเดินทาง สองพัน นะครับก็คือแบบรักกันเราต้องเดินทางไกลด้วยกันนะนะก็จะได้อีกหนึ่งโทเค็นแล้วก็รักกันต้องฟันฝ่าอุปสรรคฆ่าศัตรูไปห้าคนนะครับก็จะได้หนึ่งโทเค็นตัวนี้เล่นได้ทั้งหมดเจ็ดวันนะครับก็คือตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบนะเจ็ดคูณสี่ได้สูงสุดยี่สิบแปดอันนะครับได้สูงสุดยี่สิบแปดโทเค็น จากนั้นเอาโทเค็นไปทำอะไรบ้างนะครับโทเค็นก็เอามาแลกของไงนะครับของที่ให้แลกก็จะมีตามนี้นะครับสามโทเค็นแลก แหวนแต่งงานใครที่อยากมีคนแต่งงานแต่ไม่อยากเสียตังค์นะก็แหวนแต่งงานมาให้แลกฟรีแล้วนะครับอ่าสี่โทเค็นแลกบอร์ดอันนี้ไอ้ร่มอันนี้ได้นะครับเป็นร่มความรักอยู่รอบตัวเรา สี่โทเค็นแลกนี้ได้ นะเป็นบอร์ดเนี่ยบอร์ดน่ารักน่ารักน่ารักมากนะเป็นแม็กซิมกับเคนลี่นะ ถ้าเกิดน้องเอาบอร์ดมา แบะออกมาจะเป็นหน้าแม็กซิมกับเคนดี้ยืนแบบมองหน้ากันอยู่น่ารักบอร์ดนี้สำหรับคนมีคู่นะจ๊ะ ภาพการ์ตูนน่ารักมากบอร์ดนี้ นะครับอ่าสี่โทเค็นนะครับสามารถมาแลกนี้ได้กระเป๋า Pink Dragon มังกรชมพู นะ จากนั้นถ้าเกิดใครไม่เอาไม่ชอบของแบบของพวกนี้นะครับอยากได้เป็นชุดก็มีนะครับหกโทเค็นแลกชุดผู้หญิงได้นะครับเป็นกระโปรงตัวนี้ น่ารักหัวใจโบยบิน อันนี้ก็หกโทเค็นเช่นเดียวกันนะครับก็แลกอันนี้ได้ นี่น่ารัก ชุดนี้ก็น่ารักนะครับ อ่าจากนั้นของชุดผู้ชายก็มีนะครับก็หกโทเค็นเหมือนกันมีสามชิ้นอันแรกจะเป็นกางเกงสีชมพูอ่าผู้ชายสายหวาน ตัวที่สองจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีชมพูนะครับเข้าชุดกันกับชุดเมื่อกี้เลย Love Love Heartful Boy ส่วนที่สามจะเป็นทรงผมที่อยู่ในเซตเดียวกันนะครับ นี่ ชิ้นละหกนะครับส่วนถ้าเกิดใครบอกไม่เอาผมมีชุดพวกนี้แล้วครับบอร์ดอะไรผมก็มีแล้วคู่ผมก็ไม่มีผมไม่อยากแลกแหวนแหวนแต่งงานไปแต่งกับใครมีอย่างอื่นให้แลกนะครับก็คือจะมีบัตรสร้างห้องโหมดคราฟแลนด์นะครับแลกได้ใช้ห้าโทเค็น บัตรสร้างห้องโหมดทั่วไปก็แลกได้นะครับใช้ห้าโทเค็นเช่นเดียวกันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับก็แลกได้นะครับก็ใครที่แบบว่าจะเปลี่ยนชื่อหนีกิ๊กหนีแฟนเก่านะครับไปหาแฟนใหม่ช่วงวาเลนไทน์ ก็จัดไปนะครับส่วนใครที่ไม่เอาไม่เปลี่ยนนะครับรักเดียวใจเดียวอยากแต่งงานก็แลกแหวนแต่งงานไป แต่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันจะมีโทเค็นสูงสุดแค่ยี่สิบเท่าไหร่เจ็ดสี่ยี่แปดโทเค็นนะครับยี่สิบแปดโทเค็นเพราะฉะนั้นน้องต้องเลือกนะครับว่าจะแลกอะไรบ้างน้องแลกทุกอย่างไม่ได้นะเพราะถ้าน้องแลกทุกอย่างจะใช้สาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบสาม อ่า ห้าสิบ ห้าสิบหก หกสิบหก โทเค็นซึ่งมันไม่พอ เราต้องมาดูว่าเราอยากแลกอะไรบ้างนะ ยี่สิบเจ็ด โทเค็นสูงสุด ถ้าเราอยากแลกชุดผู้ชายสามอันก็ สิบแปด โทเค็น ชุดผู้หญิงก็แค่ สิบสอง โทเค็นนะครับ แล้วก็เหลือไปทำอย่างอื่นนะ เช่นแบบว่าแลกชุดผู้หญิง สิบสอง โทเค็น แลกบัตรเปลี่ยนชื่ออีก สิบ เป็น ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็แลกบัตรสร้างห้องสักใบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เป็น ยี่สิบเจ็ด โทเค็นก็เหลือ หนึ่ง โทเค็นนะครับ หรือว่าใครจะผสมยังไงก็ได้ แต่ว่าคิดให้ดีๆนะครับ ดูให้รอบคอบ หรือ เอาจริงๆคือมันแลกชุดพ่ออยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าชุดเราจะไปบวกกับอะไรเนี่ยแล้วแต่น้อง ส่วนถ้าเกิดใครมีชุดหมดอยู่แล้วเนี่ยน้องจะได้อย่างอื่นนะก็ได้ เช่นแบบอันนี้สามใช่ไหม เอาแหวนแต่งงานสาม อันนี้อีกห้าเป็นแปด นี่เป็นอีกห้าเป็นสิบสาม แล้วก็แลกอันนี้อีกบัตรเปลี่ยนชื่ออีกก็เป็นยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามอันก็เหลือสี่โทเค็น เอ้ยเหลือห้าโทเค็น เท่ากับว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นเกมครบทุกวันก็ได้นะครับ ก็จะเหลือห้าโทเค็นได้ ลองไปผสมกันดู ลองไปผสมกันดูนะครับ ก็เป็นกิจกรรมต้อนรับวันวาเลนไทน์ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่จะมาวาเลนไทน์ก็คือกิจกรรมนี้นะครับ เล่นครบสิบหยิบท่าฟรีวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ น้องเข้ามาเล่นเกมจะได้ท่าทาง Switching Steps นะครับ นี่ตัวนี้ ฟรีนะครับ ท่าใหม่อันนี้ก็ยังไม่มีใครมีนะครับ ไม่ต้องแบบกลัวดามึงดราม่าพี่อาร์ตเคยผมซื้อมาทำไมต้องเอามาแจกด้วย อันนี้ไม่มีนะครับ นี่รับได้ทุกคนของใหม่นะ จะไป จะไป อันนี้ก็วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ให้เล่นแค่สองวัน เล่น สิบ รอบโหมดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โหมดสร้างห้องนะครับ ก็ไปเล่นโหมดโดดร่มหรือโหมด สี่ วี สี่ ก็ได้ง่ายๆนะ โหมดนี้ก็ได้ อ่าหมาป่าเดียวดายก็ได้นะครับ ก็จะจบไวหน่อย สู้ๆนะครับ ของฟรีช่วงนี้เยอะมากๆนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมีของฟรีอีกนะครับ ของฟรีมีมาเกือบทุกอาทิตย์แล้วน้อง สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะชอบของฟรีกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู แล้วก็เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย